เปรตที่มีหลาย จำพวกนะจ๊ะมีหลายตระกูล ดูเหมือนที่มีปรากฏไว้ในพระไตรปิฎกสิบสองจำพวกมั้ง ขนาดก็ไม่เท่ากันนะ ขนาดย่อมเยาเล็กๆรุ่นฟลายเวทก็มี ขนาดกลางๆมิดเดิลเวท ใหญ่ๆขนาดเฮฟวีเวท ใหญ่มากทีเดียว ใหญ่ยาวถึงยี่สิบห้าโยชน์ เปรตอันนี้นี่ไม่มีหนังนะ จะเห็นเนื้อแดงๆไฟลุกท่วมน้ำหนึ่งน้ำหนองไหลทีเดียว แล้วลองดึงหนังกำพร้าออกนะให้เหลือหนังแดงๆแล้วต้องผอมๆอย่างนี้นะ อย่างนี้ แล้วก็ไฟลุกท่วมด้วยร้อนด้วย แค่ดึงหนังแดงๆสักหน่อยหนึ่งนี่แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนนะ แค่โดนน้ำสะอาดก็แสบแล้วนะ นี่ลอกทั้งตัวหนังกำพร้าไม่มีเหลือเลยเนี่ย อาชีพเขาตอนเป็นมนุษย์ก็คือ ชอบปอกลอกคน คือก็จะมีเทคนิควิธีการทำไงจะได้ให้ได้ทรัพย์สินเงินทองของ บุคคลนั้นมานะ เขาก็จะมีเทคนิคไปลอกเขา พอขึ้นมาจากมหานรกแล้วก็ มาเป็นเปรต จำเอาไว้นะลูกนะนี่จำเอาไว้ อย่าไปประพฤตินะ อันนี้คือ เปรตหนู เปรตหนูตัวใหญ่มากทีเดียวนะใหญ่ทีเดียว เปรตหนูเฝ้าทรัพย์ เฝ้าสมบัติ คือ คนที่ มีทรัพย์มาก หวงก็หวง ห่วงก็ห่วง ไม่ให้ใครเลยแหละกลัวคนอื่นก็จะรู้ด้วย ปิดปิดบังบัง ใกล้จะตายกับ จิตกังวลเรื่องนี้ทั้งหวงทั้งห่วงหวงห่วง ไปเกิดเป็นเปรตหนูเฝ้าทรัพย์ เฝ้าสมบัติ ทรัพย์นั้นน่ะ นอกจากไม่เกิดประโยชน์แล้วแถมเกิดโทษอีก ถ้าใช้ถ้าทำไม่เป็นไม่รู้หลักวิชาไหม เขามีไว้ให้ใช้สร้างบารมีไม่ใช่ไว้หวงแหนหรือตระหนี่ ในหวงด้วยห่วงด้วย ผูกพัน เรียกว่าใครเข้ามาเข้าใกล้แล้วโกรธ ตายแล้วก็จะมาทุกข์ทรมานอย่างเงี้ยอดอดอยากอยากนะ ได้แต่ดูทรัพย์ใครเข้ามาแล้วเอาตายเลยแต่ตัวก็ทุกข์ทรมานอยู่ ก็คอยเฝ้าทรัพย์ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ยาวนานทีเดียวแหละ เปรตลิง ทำท่าล้อเลียน ผู้มีศีลมีธรรมผู้เฒ่าผู้แก่ ปู่ย่าตายาย ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุ เปรตร่างกระดูก แต่มีชีวิตอยู่ร้องโอดโอยอย่างนี้ตลอดนะนะ ไปที่ไหนก็ร้องโอยโอยโอย ตลอด อันนี้วิบากกรรมคือตอนเป็นมนุษย์ ทำปาณาติบาต ฆ่าวัวฆ่าควายเฉือนเลยกระทั่งเหลือกระดูกเลยเด้อ ก่อนฆ่าก็เอามีด แทงลูกในตาก่อน วัวควายไม่เห็นมันก็หนีไม่ได้ก็ เฉาะกันไปเลย จนกระทั่งเหลือแต่กระดูก ขึ้นมาจากมหานรกแล้วก็มาเป็นเปรตร่างกระดูกนี่แหละ เดินก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งร้องโอดโอยได้นะ ร้องได้แต่เราเคยเห็นโครงกระดูกแขวนมันร้องไม่ได้ แต่อันนี้ร้องได้ ตัวใหญ่สูงใหญ่ทีเดียวแหละ เอามาดูอีกเปรตหนึ่ง เอ็มันก็หันหน้ามาหน้าเขาไม่มีปาก แต่ปากเขาอยู่ที่ก้น อ่ากำลัง นี่อาเจียนอาจมหนอนเหนินออกมาหมดพลันเลย ปากอยู่ที่ก้น วิบากกรรมของเขาก็คือ ชอบนินทาว่าร้ายลับหลัง ทำให้คนก็เสียหาย หรือพวกกุข่าว อะไรต่างๆเหล่านี้สร้างข่าว สร้างกระแสขึ้นมา เปรตไม่มีแขนไฟลุกท่วมตัวเลย นี่แล้วก็ขโมย นี่ก็ขโมยอีกแบบหนึ่ง ทั้งฉ้อโกงอะไรต่างๆสารพัด เปรต เล็บเป็นหอกเป็นดาบ ตะกุยเนื้อตัวเองเนี่ย กิน ก็ทำปาณาติบาตเหมือนกัน อาทำปาณาติบาตจะมีหลากหลายทีเดียวแหละ ตะกุยเล็บเล็บจะเป็นดาบเป็นมีดตะกุย แล้วก็กิน นี่กรรมปาณาติบาต เขาเรียกเปรตตาแหก นี่ไหมดวงตาถลนออกมามีหนอนมีอะไรโยเยอะไรเจอตัวจริงๆของเขานี่ ทุกข์ทรมานมากทีเดียวแหละ ดวงตาถลึงถลนกันออกมาเนี่ย เพราะว่าตอนเป็นมนุษย์อยู่นั่นน่ะ เขาใช้ ดวงตาเป็นทางมาแห่งบาปอกุศลกรรม คือก็มีหน้าที่ ที่จะจัดอาหารตักอาหาร ในโรงเลี้ยง ให้กับ ผู้คนที่เข้ามาขอรับประทานอาหารซึ่งจะเป็นคนยากคนจนคนเดินทางไกลมั่ง เข้ามาที่โรง โรงเลี้ยง แต่ว่า เจ้าของก็บอกนะเจ้าของโรงทาน ไปยิ้มแย้มแจ่มใสประทับใจตลอดกาล แต่ ผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย ไปทำกันคนละเรื่อง เจ้าของโรงเลี้ยงก็ให้ ทุกอย่างในร่างกายที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยเป็นทางมาแห่งบุญ แต่ตัวตักหนักเข้าหนักเข้าครับ มัน เกิดความเสียดายมั่ง เมื่อยมั่งรำคาญมั่งเพราะเสียงมันจอแจจอกแจ๊กจอแจ แย่งกันชุลมุนก็ถลึงตาใส่สิ กับผู้ที่มาขออาหาร ก็ทำให้คนเขาก็ เกรงใจมันกลัวมันก็เลยไม่กล้ามา ขออาหาร กระทั่งเศรษฐีก็แปลกใจเอ๊ะทำไม เหตุใด คนถึงหายไป อ๋อเจ้าหน้าที่ของตัวเนี่ยไปถลึงตาใส่
อ๋อ
ตายไปแล้วก็ไปเป็นอย่างนี้แหละ เขาเรียกว่าเปรตอีกา เปรตอีกานั่นน่ะ แต่เดิมก็เป็นอีกา ดูนะอยู่ในภูมิของอบาย ก็จัดเตรียมอาหารไปเลี้ยงพระ ก็เอาวางอาหารเอาไว้ ดูนะไม่ใช่จะคนอย่างเดียวนะ แค่เป็นสัตว์เดรัจฉานมาจิกอาหารที่ก็จะไปเลี้ยงพระ เอาไปกินแค่สามชิ้นกันนี่แหละ
อ๋อ
มาเป็นเปรตอีกา ทรมานมากไฟลุกท่วมเลย ขนาดมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวมันหิวเนอะ นี่ขโมยกินนี่ต้องระวังนะ
ครับ
เปรตผมงาม บุพกรรมของเปรตผมงามเนี่ย คือ ก็เป็นคนมีฐานะ คนหนึ่งนะ แต่ตระหนี่ ขี้เหนียว ตระหนี่มากหวงแหนทรัพย์แล้วก็งก
โอ้
โอ้ขี้งก แต่ก็มีลูกสุดที่รักอยู่ งกตลอดชาติเลย วันหนึ่งลูก จะไปทำบุญ ด้วยความรักลูกจะไม่ได้ศรัทธาในพระหรอกนะ ลูกจะเอาอาหารไปเลี้ยงพระ รักลูก ก็เลยเอาพัดขนนกยูง ฝากไปด้วย แล้วแต่ลูกอยากไปทำอะไรกันแล้วแต่ ลูกก็ไปถวายพระ แต่ว่าความงกเป็นเจ้าเรือน ความตระหนี่ หวงแหนอยู่ในใจตลอด แล้วก็พัดขนนกยูงก็ไม่ได้คิดว่า จะเป็นบุญอะไรนะ เพราะนึกเรื่องของการให้ไม่ออก แต่ให้เพราะรักลูก ดังนั้นตายแล้วนี่ไอ้ความงกนั่นนะมันมาฉายเห็น เลยกลายมาเป็นเปรต แต่ว่าบุญที่ทำไปโดยที่ ตัวเอาพัดขนนกยูงไปให้ด้วยความรักลูก เลยมีผมงาม เลยเป็นเปรตผมงาม เอามาดูอีกเปรตหนึ่ง อะไร เขาเรียกเปรตขนหอก คือหอกมันทิ่มออกมาจาก ในตัวตามขุมขน ตอนมีชีวิตอยู่เป็นนายพราน ล่าสัตว์ด้วยหอก เนี่ยตายแล้วมาเป็นเปรตขนหอก
โอ้
ทุกข์ทรมานมาก ทั้งแหลมทั้งคมเลยเนี่ย ทิ่มแทงทะลุผิวหนังมา
โอ้
ไฟก็ลุกท่วมตัวเลย นี่มาดู มือขวาถือมีดดาบ มือซ้ายถือคนโทเทน้ำชนิดหนึ่ง มี หนอนออกมา คือเปรตตนนี้เนี่ย ไม่มีปาก แต่ว่าหนอนมันเกิดขึ้นในตัว มันก็พยายามจะดันออกมาเนี่ย แต่มันออกทางปากไม่ได้ เขาก็เลยเอามีดผ่าปาก หนอนก็ออกมาได้ แล้วก็ไอ้มือซ้ายที่ถือคนโทเทน้ำน้ำด่าง ด่างเจอปากที่มีแผลเป็นไง อ่ะทั้งแสบทั้งร้อนทั้งหนอน ดันออกมากัดดันเข้าไปออกต้องเอามีดผ่าปาก ก็เรียกว่าเปรตปากแหวะ ตอนเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ชอบแซว แต่แซวอย่างนี้ ตัดรอนกำลังใจคนทำความดี เขาจะไปไหว้พระเจดีย์ ก็บอกว่าจะไปเลยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น ไปบาร์ไปคลับไปนู่นไปนี่ดีกว่า ไหว้พระเจดีย์ไม่เห็นจะได้อะไรเลย เรื่องของความดีพอไปห้ามเขา มันจะไปทำเลยไม่ดี มีสิทธิ์ ไม่มีปาก หนอนภายใน เกิดขึ้นเอง แล้วก็จะมีดผ่า พอเทน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยหนอนก็หายปากก็ปิดเหมือนเดิม ก็เกิด อย่างนี้แหละ ปฏิกิริยาเงี้ยซ้ำๆซากๆนี่มาดู เปรตคลุกฝุ่น ตัวก็เป็นโรคผิวหนังด้วย ทรมานมากคันมากถ้าได้คลุกฝุ่นแล้วก็ ก็ยังชั่วแต่ขึ้นมาแสบอีกทั้งแสบทั้งคันทั้งปวด เป็นเปรตได้ยาวนานนะ จะเป็นได้กับวันสองวัน เป็นพุทธันดรทีเดียวแหละ บางทีพระเจ้ามาตรัสรู้หลายพระองค์แล้วก็ยังมานั่งคลุกฝุ่นกันอยู่เนี่ย ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นภรรยาหลวง แต่ไม่มีลูก แล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ชอบไปสามีไปทำบุญ สามีก็เลยไปหาภรรยาอีกคนหนึ่งน้องใหม่มา น้องใหม่นี้เป็นคนดีเป็นสัมมาทิฏฐิ สนับสนุนให้พ่อบ้านทำบุญ แล้วก็มีบุตรด้วยกัน เบอร์หนึ่งก็เลยหงุดหงิด ก็เลยแกล้ง เอาฝุ่นไปโรยที่นอนของเสื้อผ้ามั่ง เอาเสื้อผ้า แอบไปทิ้งใน หลุมขยะมั่ง หลุมคูดหลุมขยะ นี่ทำอย่างนี้ตลอดเลย ตายแล้วก็มาเป็นเปรตคลุกฝุ่นนี่แหละ ทรมานมากเลย นี่มาดู เปรตหัวหมูเขี้ยวงอก อันนี้เป็นวจีกรรม เป็นเปรตผู้หญิงนะ ชอบ ด่าว่า สามีและก็แม่สามี ปากเป็นอย่างนี้เลย คมกริบเลย แล้วก็สกปรก เพราะหมูนี่มันชอบกินอาจมกินของสกปรก เปรตกินลูกตนเอง อันนี้เป็นคำสาบาน ผิดคำสาบาน คือ ตัวเองเป็นภรรยาเบอร์หนึ่งแต่ว่าเป็นหมัน แล้วก็ พ่อบ้านก็เลย ต้องหาคนสืบสกุลก็ไปหาน้องใหม่มา น้องใหม่ก็สามารถ ตั้งครรภ์ได้ เบอร์หนึ่งก็หงุดหงิด ก็เลยไปหารือกับปริพาชิกานักบวชหญิง ที่เป็นเดรัจฉี ปรุงยา ให้ น้องใหม่นั้น แท้ง แม่สามีก็สงสัย ว่าฝีมือนี่คงจะเป็นเบอร์หนึ่งแน่ๆก็ได้เรียกมาซักถาม เบอร์หนึ่งก็บอก เปล่า เปล่า เปล่าทำ ถ้าหากว่าทำแล้วก็ ตายแล้วให้ไปเกิดเป็นเปรตกินลูก เนี่ยเขาบอกเขาเขาเปล่าทำเขาไม่ได้ทำ ถ้าทำแล้วก็ขอให้เขาเนี่ย ไปเกิดเป็นเปรต กินลูก แล้วก็อยู่มาไม่นานก็ ละโลก ก็สมหวังเลย บาปกรรมที่ทำเอาไว้กับคำสาบานนะ คือไปทำแท้งจริงๆแล้วก็ไปโกหกแล้วก็สาบาน ก็ได้เกิดมาเป็นเปรตกินลูก เช้าห้าคนเย็นห้าคน วันละสิบคน เพราะฉะนั้นเนื้อตัวก็กินลูกตัวเองเลยจ้ะ ตั้งครรภ์ เด็กวิบากกรรม ไม่ต้องมีพ่อบ้าน ก็ บันดาลให้ตั้งครรภ์ออกลูก ออกมาก็กินเช้าห้าเย็นห้า เลือดโสมเนื้อตัวเป็นน้ำเลือดน้ำน้องกันหมดเลยเด้อ นี่คำสาบาน กลับไปทำแท้งเนี่ย เป็นอย่างนี้แหละ นี่ คือมันหิวมากก็หายพอออกมากรรมก็บันดาลก็กินกันไปอย่างนี้แหละ นี่ก็เรียกเปรตย่างคือโดนถ่านเพลิงเผาไหม้ บุพกรรมก็คือ เคยไปเกิดเป็น อัครมเหสี ของพระราชาองค์หนึ่ง วันหนึ่งก็ ไปเห็นพระราชากำลังสงสนานพระวรกายกับนางสนม พอเห็นแล้วก็หึงหวงมานะ พอพระราชาโอ้โห พออยู่กับนางสนมล่าเริงทีเดียว โอ้หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกัก อืมเป็นหนุ่มรอบสองรอบสาม อัครมเหสีนี่เห็นแล้วก็ สุดทนเลย มันตามตามมันก็เลยตามใจ ก็เลยคอยจังหวะ ให้เลิกสงสนานพระวรกายก่อน แล้วพระราชาก็ จะต้อง เอามือเนี่ยมาอัง เตา เพื่อให้หายหนาว ขึ้นจากน้ำมาจะต้องเอามือมาอัง เตาถ่านไฟร้อนแรง พอพระราชาผ่านไปก็สนมมา แต่ยังไม่ทันอังเลยอัครมเหสีนี่ เอาเตา ทุ่มหัวไปเลย ไหม้ทั้งเนื้อทั้งตัวไปเลย ด้วยความหึงหวงเลย ก็ตายแล้ว ก็มาเป็นเปรต โดนถ่านเพลิงเผาไหม้นี่แหละ